ทองคำโชว์พลังทะยานแรงต่อเนื่อง gold spot ปิดปีงูใหญ่บวกเพิ่ม $562 ส่วนทองไทยขยับบวกมา 8,750 บาท สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ เรามาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เนื่องในโอกาสปีใหม่ผมในตัวแทนของชาว GoldAround ก็ขออวยพรทุกคนประสบกับความสำเร็จในการเทรดนะครับ คิดอะไรก็ขอให้สมหวังตามที่คิดนะครับ แล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามากวนใจนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้เองเราก็ยังต้องขอบคุณบริษัทค้าทองเหรียญของเมืองไทยนะครับ ที่ยังคงสนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เริ่มจาก YLG บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสซิลิส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมมูนิตี้ จำกัด ยังอยู่คู่กับ GoldAround แล้วก็วงการค้าทองคำไทยมาโดยตลอดนะครับ เรามาดูภาพรวมราคาทองคำไทยในปีที่ผ่านมานะครับ โดยรวมปรับเพิ่มขึ้นมามากถึง 8,750 บาทนะครับ ราคาทองคำเปิดปีเมื่อวันที่ 1 มกราคมอยู่ที่ 33,650 บาทนะครับ ราคาก็ได้ปรับขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็ได้ขึ้นไปทำจุดสูงสุดตลอดกาลเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ระดับราคา 44,550 บาทนะครับ แต่ก็เสียดายนะครับ ในช่วง 2 เดือนสุดท้ายของปีราคาก็ได้แผ่วลงนะครับ โดยภาพรวมเดือนพฤศจิกายนลดลงไป 900 บาทแล้วครับ ธันวาคมลดมาอีก 650 บาท ก่อนจะมาปิดปีเมื่อวันที่ 31 ธันวาคมเนี่ยครับ ราคาขายออกทองคำแท่งอยู่ที่ 42,450 บาท ไม่งั้นก็ราคาทองคำไทยเนี่ยบวกมาประมาณเกือบ 10,000 บาทเลยนะครับ ถือว่าก็น่าเสียดายเหมือนกัน แต่ว่าเอาไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าปีนี้จะไปยังไงกันต่อนะครับ เรามาดูภาพรวมราคาวันแรกของปีเมื่อวันที่ 1 นะครับ ราคาขยับเพิ่มขึ้นมา 250 บาทนะครับ ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 42,650 บาท ก่อนที่ในช่วงเช้าวันที่ 2 มกราคมเนี่ยนะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของมันก็ลดลงไป 50 บาทนะครับ ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 42,600 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 42,500 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 43,100 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 41,735 บาท 48 สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ 34.20 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ทางนี้ SG Gold มองว่าราคาทองคำไทยยังแสดงการเคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ มีแนวต้านสำคัญที่ 42,800 บาท แล้วก็แนวรับสำคัญอยู่ที่ 42,200 บาท หากราคาทะลุระดับ 42,800 บาท แล้วก็ยืนเหนือ 43,000 บาทได้อย่างมั่นคงนะครับ เปิดโอกาสให้แนวโน้มราคาขาขึ้นก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ขึ้นได้นะครับ โดยมีเป้าหมายสำคัญที่ระดับ 43,200 แล้วก็ 43,500 บาท ในทางกลับกันหากราคาปรับตัวลงต่ำกว่า 42,200 บาท อีกครั้งก็จะเป็นสัญญาณแนวโน้มว่าขาลงยังไม่จบนะครับ มีโอกาสที่จะลงไปทดสอบ 42,000 แล้วก็ 41,800 บาทได้นะครับ ปัจจัยข่าวที่มีผลกระทบในวันนี้ก็ยังคงเกี่ยวกับข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญจากทางฝั่งสหรัฐนะครับ เช่นตัวเลขการจ้างงาน แล้วก็ ความเคลื่อนไหวของเฟดนะครับซึ่งจะส่งผลต่อค่าเงินดอลลาร์หากข้อมูลออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์เงินดอลลาร์อาจจะแข็งค่าขึ้นนะครับกดดันราคาทองคำในตลาดโลกอีกปัจจัยสำคัญก็คือความผันผวนของค่าเงินบาทนะครับยังคงเป็นตัวแปรสำคัญในการกำหนดราคาทองคำไทยนะครับหากเงินบาทมีแนวโน้มอ่อนค่าราคาทองคำไทยก็ได้แรงหนุนแม้ว่าราคาทองคำในตลาดโลกจะคงที่หรือปรับตัวลดลงก็ตามนะครับเรามาดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot ในปีที่ผ่านมานะครับถือว่ายังคงปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับและก็เป็นการปรับตัวขึ้นมากที่สุดในประวัติศาสตร์แต่นี่มีการเก็บข้อมูลกันมาตั้งแต่ปี 1971 เลยนะครับและก็ยังเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกัน 2 ปีเลยนะครับโดยรวมราคาปรับเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก 800 ดอลลาร์นะครับทั้งนี้หากนับตั้งแต่วันที่ราคา gold spot เปิดตลาดเมื่อวันที่ 1 มกราคมปีที่ผ่านมานะครับที่ระดับ 2,062 ดอลลาร์จนกระทั่งมาปิดตลาดเมื่อวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับที่ระดับ 2,620 ดอลลาร์ก็ปรับเพิ่มขึ้นมามากถึง 562 ดอลลาร์หรือว่า 27.21% เลยนะครับทางนี้ราคา gold spot ได้ขึ้นไปทำจุดสูงสุดตลอดกาลเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมนะครับที่ระดับ 2,790 ดอลลาร์ก่อนจะปรับลดลงในช่วงที่รู้ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับทำให้เดือนดังกล่าวมีราคา gold spot แกว่งตัวในกรอบกว้างถึง 220 ดอลลาร์นะครับและในช่วง 2 เดือนสุดท้ายของปีราคาก็ปรับลดลงมาเกือบ 120 ดอลลาร์เลยนะครับโดยเฉพาะเดือนธันวาคมเนี่ยปรับลดลงไป 26 ดอลลาร์นะครับอย่างไรก็ดีเมื่อวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมาราคายังสามารถปิดตลาดแดนบวกได้นะครับบวกเพิ่มขึ้นมา 18 ดอลลาร์โดยไปแตะจุดสูงสุดที่ 2,627 ดอลลาร์ก่อนจะมาปิดตลาดที่ 2,624 ดอลลาร์แล้วก็ในเช้าวันนี้ราคาก็ยังคงทำ technical rebound ขึ้นมาอีกเล็กๆน้อยๆนะครับต้องมาดูว่าจะสามารถยืนต่อไปได้หรือเปล่าในช่วง 2 วันแรกของปีอาจจะยังไม่มีปัจจัยอะไรมาหนุนมากนักนะครับต้องรอดูสัปดาห์หน้าซึ่งจะมีตัวเลขการจ้างงานตรงนี้ถือว่าสำคัญเลยทีเดียวนะครับทั้งนี้ในช่วงสุดท้ายของปีราคาทองคำยังคงปรับตัวขึ้นจนเกิดสัญญาณ bullish engulfing นะครับจากวันก่อนหน้าโดยแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนื่องด้วยความขัดแย้งทางด้านภูมิศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อิหร่านเตรียมประชุมเรื่องอาวุธนิวเคลียร์กับ3ชาติในยุโรปในวันที่ 13 มกราคมนี้นะครับขณะนี้รัสเซียเองก็ยังคงส่งโดรนนับร้อยลำโจมตียูเครนในช่วงวันปีใหม่นะครับนอกจากนั้นราคาทองคำยังแรงหนุนจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจภายใต้นโยบายของว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่คือโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่จะรับเข้ารับตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคมนี้นะครับที่อาจจะกระตุ้นเงินเฟ้อจนกระทั่งเฟดต้องชะลอการปรับลดดอกเบี้ยออกไปตัวนี้จะเป็นแรงกดดันราคาทองคำเลยนะครับส่วนคืนนี้เองเปิดปีใหม่ขึ้นมาก็จะมีประกาศตัวเลขสำคัญนะครับก็คือตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 3,000 รายสู่ระดับ 222,000 รายนะครับแล้วก็ดัชนี PMI ภาคการผลิตเดือนธันวาคมโดยมาร์เก็ตครับตลาดคาดว่าจะทรงตัวที่ระดับ 48.3 นะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold มองว่าราคา gold spot พยายามทำ technical rebound ในช่วงต้นปีนะครับเนื่องจากมีปัจจัยคงค้างจากช่วงปลายปีที่ผ่านมาแล้วก็ส่งต่อมาจนถึงวันนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของประเด็นเพดานหนี้สหรัฐรวมถึงในช่วงเปิดปีใหม่มาก็ตลาดก็ยังคอยปัจจัยใหม่ๆเข้ามาขับเคลื่อนตลาดเพิ่มเติมนะครับซึ่งตัวนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคาย่อตัวให้ open long ที่ 2,623 ถึง 2,620 ดอลลาร์นะครับมีจุด SL ที่ 2,615 ดอลลาร์หากหลุดแนวดังกล่าวลงไปราคาจะถอยลงมาตั้งหลักกันใหม่กันที่ 2,600 ดอลลาร์นะครับขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 2,632 2,637 แล้วก็ 2,646 ดอลลาร์ขณะที่ TDC Gold มองว่าราคา gold spot ยังคงปรับตัวสูงขึ้นในช่วงวันทำการสุดท้ายของปีนะครับท่ามกลางตลาดหุ้นที่ปรับตัวลดลงแล้วก็ bond yield 10 ปีที่ปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับในช่วงสัปดาห์แรกของปีนี้ยังคงไม่มีประกาศตัวเลขที่เป็นนัยสำคัญนะครับมีเพียงแค่ดัชนี ISM นะครับก่อนที่สัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ 2 จะเริ่มมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนอกจากนั้นต้องติดตามประเด็นเรื่องของ government shutdown ในช่วงกลางเดือนด้วยนะครับดังนั้นระยะสั้นทาง TDC Gold ยังมองว่าราคาทองคำยังน่าจะแกว่งตัวในกรอบ sideway ไปอีกระยะหนึ่งนะครับด้าน YLG มองว่าหลังจากที่ราคา gold spot อ่อนตัวลงก็มีแรงซื้อพยุงราคาเข้ามานะครับหากราคายังสามารถทรงตัวได้หรือว่าการอ่อนตัวลงอยู่ในจำกัดนะครับก็แนะนำให้เปิดสถานะซื้อหากราคาปรับตัวลงไม่หลุดแนวรับโซน 2,616 ถึง 2,604 ดอลลาร์ทั้งนี้อาจปิดสถานะซื้อทำกำไรหากราคาปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้านโซน 2,642 ถึง 2,664 ดอลลาร์นะครับหากยืนไม่ได้อาจจะมีแรงขายสลับเข้ามานะครับแล้วก็ให้ลดการขาดทุนหากราคาหลุดแนวรับที่ 2,582 ดอลลาร์นะครับปิดท้ายที่อินเดโกมองว่าราคา gold spot ปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านที่ 2,635 ดอลลาร์หลังกลับมาเปิดตลาดสัปดาห์นี้มีเพียงแค่ 2 วันทำการนะครับคาดว่าราคาทองคำจะขึ้นไหวในกรอบ sideway ไปก่อนนะครับก่อนที่สัปดาห์หน้าคาดว่าราคาเริ่มจะมีความผันผวนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นในเดือนนี้นะครับเนื่องจาก4ย้อนหลังจะให้เห็นว่าเดือนมกราคมเนี่ยมักจะเป็นช่วงที่ราคาทองคำทำผลตอบแทนได้ดีนะครับทั้งนี้ทางอินเตอร์โกให้แนวต้านที่ 2,630 หรือว่า 43,500 บาทนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 2,610 ดอลลาร์หรือว่า 42,300 บาทนะครับนี่คือข้อมูลที่โกเราสรุปภาพรวมในเดือนที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาของราคาทองคำทั้งราคาทองคำไทยและก็ราคา gold spot นะครับภาพรวมทั้งสองฝั่งก็ยังคงแสดง performance ได้ดีนะครับปรับตัวกันมาระดับหลาย 10% เลยทีเดียวนะครับส่วนทิศทางในปีนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางนักวิเคราะห์ของทางออสซิลิสนะครับมาดูออสซิลิสกันเลยว่าจะวางแผนการลงทุนปีนี้กันอย่างไรทั้งระยะสั้นระยะกลางก็ระยะยาวนะครับโอกาสทองคำจะทะลุ 2,800 ดอลลาร์มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนพูดคุยกับทางออสซิลิสในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ก็ลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ